สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่สาครแล้วก็พี่น้อยด้วยนะคัะสวัสดีสุดหล่อด้วยนะวัน
ครับสวัสดีคร บ
จ้ะ
นี้ค่ะทางโชว์รูม Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระรามห้ามีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ สอบถามพี่สาครค่ะซื้อรถกับทางพี่อันอันเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ โหน้องเขาติดตามผลงานให้ดีมากเลย เขาก็เรียกพ่อทุกคำ เขามีอะไรเขาโทรถามเขาตอบได้ทุกคำเลยครับเขาบอกแนะนำ
ค่ะ
ให้
ดีมากเลยล่ะ
เขาให้คำบริการแนะนำดีมากเลยติดตามเรื่องให้
ครับ สุดยอดเลยโอเคเลย
ดีทุกอย่างเลย
ติดตามให้ทุกทุก โทรโทรนี่แกรับปุ๊บเลย สวัสดีค่ะคุณพ่อสวัสดีค่ะคุณแม่มีอะไรแกบอกได้ทุก
<laughs>
support ลูกค้าดีมาก
อย่างเลย สุดยอดสุดยอดเลย
เอ้
อ่ะถือเนี่ยอันนี้บ้าง
ย เดินทางมาไกลไหมคะ
ก็อยู่พระรามสาม
อยู่พระรามสาม
ครับ ติดคลองเตยแหละครับ
อ๋อ มาตรงนี้เลย
ครับ
อ่า
คือลูกเขาติดต่อเพราะว่าพ่อเสื้อเนี่ยพ่อเขามี
ค่ะ
เอเอ
ลูกสาวคนเอคนเอเขาก็ออกให้พ่อ
เอลูกค้าเก่า
ลูก น้องเอก็มาบอกพ่ออีกทีนึงมาหาน้องอันแนะนำมาก็เลยมาหานี่แหละครับ
แนะนำ
ติดต่อกันมาก็เลยโอเคเนี่ย
อ่า
ครับ
อืม
คุณเอเขาลูกค้าเก่าของน้องอัน
แล้วตัวรถเป็นไงบ้างคะ
ครับ
วันนี้กำลังจะส่งมอบแล้ว
โอ้ก็ภูมิใจ
ใจอ่ะ
มากเลย
ภูมิใจอยู่สวยสวย
เฮ้ยน้องบอกว่าสวย
สวยถูกใจ
เป็นไงบ้างครับ
สวยถูกใจ
เป็นไงบ้าง
ถูกใจ
ก็ สวยดีครับแอร์เย็นแล้วก็ สภาพรถถูกใจค่ะ
เอ้ยไม่ใช่แค่คุณพ่อคุณแม่อย่างเดียวแล้วมีคนน้องนะโอ้ยมีชื่อด้วย ชื่ออะไรเอ่ย
น้องอะไร
น้องเขาสวยค่ะ
น้องเขาสวยเออ
ครับเขาเอาน้องเขาสวยอย่างเดียวเลยครับ
พอพอพอเขาสวยใช่ไหม
ครับ
ใช่เขาสวย
เออแล้ว
เขาบอกเป็นน้องน้องผู้ชายก็ไม่เอาต้องการน้องผู้หญิงอย่างเดียวเลย
ค่ะ <laughs> อ๋อรถรถไม่แบ่งเพศเนาะ
บอกว่าน้อง น้องเข้าหล่อก็ไม่เอาเอาน้องเขาสวยอย่างเดียวโอ้ย
น้องเขาสวย นำไปใช้ในอ่ากิจการหรือว่าชีวิตประจำวันด้วยใช่ไหมคะ
เอาไว้เอาไว้ไปนู่นไปเนี่ยอยู่ประจำวันส่วนส่วนมากจะไม่ค่อยได้ใช้หรอกเพราะผมชอบบิ๊กไบค์มากกว่า
ในนี่แหละ กิจการแล้วก็ชีวิตประจำวันนี่แหละ
อ่า <laughs> คุณพ่อชอบบิ๊กไบค์
เพราะผมขี่บิ๊กไบค์ขี่บิ๊กไบค์อยู่
อืมแสดงว่าชอบความเท่
ครับไปไหนมาไหนผมก็บิ๊กไบค์อยู่อันนี้เอาออกไว้เวลาครอบครัวไปไหนไป อ่าไปเที่ยวอะไรเหมารถตู้อย่างเดียวเลย
อื
ครับ
ม
น้องของว่า
อ๋อที่ไหนคะที่ไหน
ใช่
ที่พระรามสาม
ที่นั่นแหละอยู่อยู่เขตยานนาวาเลย
อ่า อยู่ในเขต
อ่ามีชื่อร้านมีชื่ออะไรไหมคะ
ร้านน้อยเนี่ย
ร้านถ้าไปแถวนั้นก็ร้านเจ๊น้อย
ร้านเจ๊น้อย
ครับ ครับ
ขายก๋วยเตี๋ยวตามสั่ง
ก๋วยเตี๋ยว อาหารตามสั่งข้าว
ข้าว แกง
แกงครับ
อ่าแล้วถ้าใครสนใจอยากจะไปหาที่ร้านทำไงได้บ้างคะโทรโทรไปได้ไหม
ไป ได้จ้ะ
ได้ครับ
เบอร์โทรศัพท์ค่ะเบอร์โทรศัพท์
ยินดีเลยค่ะอยู่กับน้องอันค่ะโทรศัพท์ศูนย์
<laughs>
ศูนย์แปดหก ศูนย์เก้าเก้าสี่หกแปดหนึ่งจ้ะ
อ่าแม่น้อย
จ้
ครับ
อ่าสามารถ
ะ
ต้อนรับ
โทรหาได้
ร้านแม่
เสมอ
เลย
น้อยต้อนรับเสมอ
ได
คร้
เลัยค่ะ
บ
เดี๋ยวเลี้ยงโต๊ะหนึ่งเลยไป
อ่าโอ้ยหลายโต๊ะก็ได้
อ้าวอ่ะคุณ
<laughs>
อ่าครับ
พ่อบอกหลายๆโต๊ะก็ได้อ่ะเอาแล้วอ่ะ
ครับ ถ้าไป
ถ้า การบริการการต้อนรับภายใน
ครับ
Ford RMA สาขาพระรามห้าเป็นไงบ้างคะ
เยี่ยมมากเลยจ้ะ
โอ้สุดยอดเลยน้องอันนี่ยอมรับว่าเขา
เจ้าหน้าที่ทุกคนเลย
น่ารักทุกคนเลย
พนักงานเจ้าหน้าที่ทุกคน
มาถึงแกต้อนรับดีมากเลยล่ะ
ดีมาก
เข้ามาอู้สวัสดีครับสวัสดีครับเอาน้ำเอาอะไรเติมคือคือต้อนรับดีมากเลย
ไม่ต้องอธิบายเลย เรียกว่าเยี่ยมมากเลย
ครับ สุดยอดสุดยอดเลยครับ
อ่าถ้างั้นก็ต้องถามว่าน้องข้าวสวยคันนี้เป็นคันแรกไหมคะที่เป็นฟอร์ด
ครับ คันแรกครับ
คันแรกค่ะ
อ๋อทำไมถึงเลือกเป็นฟอร์ดคะ
มันสวยอะครับ
ใจ
เพราะว่าสืบดูคนนู้นเขาก็บอกนี่นี่ไปดูหลายๆเรื่องก็
ปากต่อปาก
ก็เลยนี่แหละครับ
ปากต่อปาก
อ่า
คนที่ใช้แล้วบอกต่อ
สวยด้วยแล้วคนที่ใช้อ่ะ
ถึงฟังก์ชันถึงคุณภาพ
ครับ
สมรรถนะ
ญาติพี่น้อง
พอเคยไปนั่งดูแล้วมันเออเข้าท่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
แถวบ้าน
อ่าอยากจะให้ทางอ่าคุณคุณพ่อสาครแล้วกันเนาะบอกทางถึงลูกค้าที่สนใจอยากจะออกรถกับทาง Ford RMA สาขาพระรามห้าค่ะ
อ๋อ ได้ได้
เชิญได้เลยค่ะ
ถ้าใครอยากออกรถสาขาพระรามห้าติดต่อได้นะครับ บริการดีมากๆเลยแล้วรถ สภาพแจ๋วต้อนรับดีมากบริการสุดยอดเลยครับเชิญนะครับ
อ่า
สาขาพระรามห้านะครับ
อ่าเป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะจากลูกค้าที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูม
เอลอันด้วยนะ
Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระรามห้าค่ะเดี๋ยวให้ทางที่ปรึกษาการขายของเราค่ะฝากถึงคุณลูกค้าคนสำคัญด้วยค่ะ
อย่าลืมนะครับติดต่อที่น้องอันได้นะครับน้องอันต้อนรับดีมากเลยลูกสาวคนนี้เก่ง
ขอบคุณค่ะ ก็ขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะตัวเล็กด้วยนะคะที่ไว้ใจแล้วก็ออกรถกับอันนะคะขอให้รถคันนี้นะคะนำพามาซึ่งความร่ำรวยนะคะขับขี่ปลอดภัยทุกทุกเส้นทางเลยนะคะเจริญรุ่งเรืองทุกกิจการนะคะหวังว่าจะมีคันต่อไปอีกนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ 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 ครับดีโลกสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ะ
สวัสดีค่ะ
สงสัยจะข้ามคุณข้ามคุณขนรถ
ฟอร์ด อาร์ เอ็ม เอ พระรามห้าทุกคนคือครอบครัว เย้ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆนะคะคุณแม่ร่ำรวยเงินทองนะคะ
สาธุ
หวังว่าจะมีเอเวอเรสต์อีกสักคันนะคะ
จ้าจ้า เดี๋ยว
เรียบร้อยค่ะ
มีอะไรเดี๋ยวติดต่อหาหนู
ได้ค่ะก็ถ้าหลังจากนี้เดี๋ยวจะแต่งอะไรเพิ่มแบบแม่ก็ list มาให้อันเลยว่า
จ้า
แคปรูปบอกก็ได้ว่าจะเอา roll bar ตัวนี้อย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวอันสรุปรายการให้ใช่ค่ะ
จ้า เดี๋ยวจะแต่งอะไรก็จะ
เรียบร้อยค่ะ
ก็ให้แม่เขาติดต่อ
ปรึกษาหนู
ได้ได้ค่ะ
พ่อไม่ค่อยเก่ง
ได้ค่ะเรียบร้อยค่ะคุณพ่อใช่ค่ะ
จ้าจ้าจ้า
กลับได้เลยใช่ไหม
กลับได้เลยค่ะ
เดี๋ยวไอ้นั้นเดี๋ยวพ่อจะโทรมาบอกทีหลังจะสอบ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
ลูก
ขอบคุณค่ะ
โอเค
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ กล้องทางนู้นค่ะบ่ายกล้องทางนู้นได้นะคะ
เราจะย้ายค่ายมาหาฟอร์ดแล้ว ปีหน้าเจอกันปีหน้า